เล่าชีวิตในช่วงก่อนที่จะเป็น pro player หน่อยฮะ
ก็ช่วงแรกๆนะครับก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เล่นเกมไปวันๆแหละครับแต่พอเริ่มมีการแข่งขันหลายๆเกมแล้วเล็งเห็นว่ามีเกม พับจี ที่เป็นเกมแนวเปิดใหม่ครับก็เลยลองศึกษาวิธีเล่นแล้วก็ค่อยๆเล่นแล้วก็สร้างทีมกับเพื่อนครับสร้างทีมเล่นๆกับเพื่อนก่อน
อ่า
แล้วพอมีพี่เบียร์จากฝั่ง Concentrate นะครับ ก็ค่อยๆสร้างทีมแล้วก็พอเข้าไปแข่งในงานออฟไลน์ได้หลายๆครั้งนะครับก็มีพี่เบียร์จากฝั่ง Daytrade ครับ Daytrade Gaming นะครับ
อืม
ก็เล็งเห็นว่าบอลมีแววก็เลยดึงบอลเข้ามาร่วมทีมด้วยแล้วหลังจากนั้นก็มีการเข้าแข่งขันทัวร์ใหญ่ๆหลายๆรายการเลยครับก็จนมาถึงทุกวันนี้ครับ
ครับความฝันส่วนตัวในช่วงแรก ฝันอยากจะเป็นอะไร แล้วก็ที่บ้านคาดหวังให้เป็นอะไรฮะตอนแรก
ความฝันช่วงแรกๆตอนแรกบอลรู้สึกว่าชอบเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็การเขียนโค้ดก็คือตอนแรกจะไปเป็นแนวทางคือวิศวะคอมนะครับ
อ่า
หรือไม่ก็โปรแกรมเมอร์แต่พอเรียนไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเรามีความสามารถด้านทางเล่นเกมแล้วก็รู้สึกว่าทางเนี้ยเราไปได้แล้วก็ถ้าเรื่องเรียนมันไปได้ด้วยมันมันก็ควบคู่กันไปครับแล้วพอเรารู้สึกว่าพอเรามา
อืม
เอ่อมาฝั่งด้านเล่นเกมเยอะแล้วมันรู้สึกว่าฝั่งหนึ่งอะมัน drop ไปแล้วมันรู้สึกว่าทางการเรียนอะมันยากขึ้นการที่จะเป็นวิศวะคอมมันยากขึ้นบอลก็เลยเปลี่ยนมาเป็นฝั่งเกมแทนครับแล้วพอเล่นไปเรื่อยๆก็ครอบครัวก็รู้สึกว่าเออมันไปได้แล้วเขาค่อนค่อนข้างตามใจบอลด้วยก็เลยมาฝั่งทางด้านเป็น Pro Player แทนครับ
อ่าก็คือครอบครัวเนี่ย support เราเต็มที่ด้วยใช่ไหม
ใช่ support เต็มที่ครับ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจฮะเริ่มเข้าสู่วงการ e-sport
ก็เมื่อก่อนบอลรู้สึกว่าบอลเห็นบางคนเขาไปเล่นในเวทีระดับโลกแล้วบอลก็คือก็คือสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะคือคนเรามันต้องแบบ
อืม
คือต้องไปยืนในจุดจุดนั้นให้ได้ไงแล้วพอบอลเริ่มตั้งใจแล้วแบบอยากก้าวหน้าจริงๆบอลก็เลยพยายามแบบเต็มที่เลยก็คือจะมีช่วงหนึ่งที่บอลได้ไป พี จี ก็คือรู้สึกประทับใจมากเลยครับคือได้ไปกับทีมแล้วก็คิดว่าพอเราไปถึงจุดๆนั้นแล้วเราก็อยากไปให้ไกลได้อีกก็คือแชมป์โลกเลยครับ คืออยากไปจุดไปจุดจุดนั้นให้ได้ครับ
อ่า ก็คือเขาเรียกว่าดูการแข่งขันจนแบบมีไฟขึ้นมาใช่ไหม
มีไฟใช่ครับ
อ่า ก็โอ้โหนั่นคือจุดเริ่มต้นในการที่จะเข้าสู่เส้นทาง e-sport ทันทีเลย
ใช่ครับ
เป็นเด็กติดเกมมาดีตรงไหนเนี่ย ถ้าสมมติเราเป็นเรานะ เรามีวิธีจัดการกับเรื่องอย่างนี้ยังไงฮะ
คือวิธีจัดการก็คือเราอะทำให้เห็นว่าถึงเราติดเกมเองแต่ว่าแต่ว่าเราอะสามารถสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อทำให้เรารู้สึกมีความภาคภูมิใจและพัฒนาจุดยืนของเราได้ว่าเราไม่ใช่ว่าติดเกมมันไม่ดีอย่างเดียวคือมันก็สามารถช่วยเหลือเราได้การหาเงินทองอย่างเงี้ยครับแล้วก็สร้างปความประสบความสำเร็จในตัวเองได้ทำให้เขาเห็นว่าแบบเออไม่ใช่ว่าติดเกมมันไม่ดีเสมอ
อ่าก็เป็นการเขาเรียกว่าทำนะฮะให้คนเห็นว่าเด็กติดเกมเนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้างรายได้นะฮะแล้วก็เป็นอาชีพที่ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงได้ใช่ไหมประมาณนี้ความสำเร็จบนเส้นทางนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
e-sport ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้างฮะของน้องบอล
เอ่อถ้านับเป็นรายการใหญ่ๆก็จะเป็น พี จี ไอ เอส แล้วก็ติด พี ซี เอส ทุกรอบอ่าระดับ เอ แพ็ก Asia Pacific
โอ้ตั้งแต่
อีกรอบแล้วก็
Continental เลยใช่ไหมไล่มา
ใช่มันมันจะมีช่วงที่ Charity ด้วยครับตั้งแต่แรกเลยอะที่แต่ว่าบอลอายุไม่ถึงตอนนั้น
อ่าเออ อ่าถ้าตอนนั้นถึงก็ได้เล่นด้วยก็ไล่มาเลย
แล้วก็ ใช่ถ้าตอนนั้นถึงได้เล่นนะครับตั้งแต่ พี ซี เอส หนึ่งเลยนะ
อืม
แล้วก็เป็นแชมป์ลีกแล้วก็ล่าสุดได้รองแชมป์ประมาณนี้ครับ
นอกเหนือจากถ้วยแชมป์ต่างๆแล้วเนี่ยที่มันสร้างรายได้ให้เราเนี่ยช่วยเล่าหน่อยฮะอาชีพที่เราทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมาได้ยังไงฮะแล้วมันเกี่ยวข้องกับเกม e-sport ยังไงบ้างโอเค
เอ่ออาชีพแรกก็อารมณ์เหมือนว่าเป็น Pro Player แต่ว่าเหมือนเราเป็นพนักงานคนหนึ่งเหมือนในบริษัทหนึ่งครับ
อืม
แค่ทำตามหน้าที่ที่เขามอบหมายไว้ให้แล้วเราก็พัฒนาของเราไปเรื่อยๆแล้วก็อาชีพเนี้ยมัน มองว่ามันเลี้ยงดูทุกอย่างได้หมดเลยครับไม่ว่าเป็นพ่อแม่หรือว่าตัวเราเองแล้วก็มันสามารถเอ่อเติบโตไปในทางของสตรีมเมอร์ก็ได้นะครับในอนาคต
อ่า
ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากอยากพักจากการเป็นนักกีฬาแล้วแล้วก็ไปเป็นสตรีมเมอร์แทนผมว่ามันก็โอเคนะครับ
อ่าหมายถึงว่าเป็นการต่อยอดไปอีกใช่ไหมหลังจากที่เราแบบประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแล้วแบบมันถึงจุดอิ่มตัวอะไรอย่างนี้แล้วก็ต่อยอดไปเป็นสตรีมเมอร์
ใช่เป็นการต่อยอดครับ ใช่ครับ
คิดว่าอะไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขนาดนี้
บอลว่าก็จากการที่เราฝึกฝนแล้วก็พัฒนามาตลอดนะครับก็ช่วงแรกๆอ่ะอาจว่าจะอาจจะยังไม่เก่งแต่ว่ามันจะมีพวกทัวร์นาเมนต์เล็กๆอ่ะคือถ้าเราไปลองฝึกหรือว่าลองแบบลองเล่นไปก่อนถึงแม้จะมีแพ้บ้างชนะบ้างแต่ว่ามันก็ยังทำให้เราเห็นข้อผิดพลาดของตัวเราเองพอเราแก้ไขได้นั้นมันก็จะทำให้เราพัฒนาไวขึ้นแต่ก็อยู่ที่ว่าเราอะเรียนรู้ไวหรือเปล่าก็คือฝึกคือมีวินัยขยันพัฒนาเรื่อยๆแบบ ไม่หยุดที่จะพัฒนาครับ
ฝากวลีเด็ดถึงผู้เล่นมือใหม่ที่อยากฝันจะประสบความสำเร็จแบบเราแล้วก็ผู้เล่นเดิมที่อาจจะล้มเลิกความพยายามนี้ไปแล้ว
ก็คือถ้าคุณจะเล่นเกมไปวันๆหรือว่าจะเกรียนใส่ช่องแชทนู่นนี่เอาสนุกก็ก็ตามสบายเลยครับแต่ว่าถ้าใครอยากมีไฟอยากประสบความสำเร็จก็เริ่มจากการฝึกฝนแล้วก็มีวินัยในการแข่งขันด้วยนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมมาเรื่อยๆแล้วก็สักวันหนึ่งเดี๋ยวก็จะเป็นของเราเองครับก็ถ้าอยากก้าวไปข้างหน้านะครับก็อย่าหยุดพัฒนานะครับ
โอกาสสำหรับทุกคน ศึกการแข่งขันของเหล่ามือสมัครเล่น พับจี BATTLEGROUNDS RisingStar Amateur Tournament หากคุณมีแสงอยู่ในตัว ฉายมันออกมา แล้วเราจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะสมรภูมินี้ปลอด pro player